ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เราก็อยู่กับเกม Rainbow หมาเช่นเคยนะครับ <laughs> เป็นเกมที่ไม่อยากจะเชื่อนะครับว่าแม้ว่าเซิร์ฟจะปิดอ่าจะมีคนแฮ็กจะมีคนต่างๆนานาอะไรเอ่ยนะครับ bug ที่เราเจอกันเนี่ยเราก็ยังรอที่จะเล่นมันทุกวันนะครับเออมันเป็นอะไรกันวะเนี่ย <laughs> ก็ต้อนรับผมตั้งแต่ต้นซีซั่นกันเลยนะครับ เจอคน toxic ในทีมตัวเองนะครับ toxic ไม่พอนะยังมีการเหยียดเชื้อชาตินะครับ ในจะเรื่องของการปั่นเอยอะไรเอยนะครับ แล้วก็บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นที่หนึ่งนะครับ โอ้โห คนอื่นนี่ที่สามแล้วก็ล้อกันสุดยอดนะครับ ไปดูกันเองดีกว่านะครับ ว่ามันจะหนักสักแค่ไหนนะไอคนนี้เนี่ย เริ่มเกมมานะครับ ผมก็มีการทักเพื่อนคนหนึ่งนะครับว่า เอ้ย พี แอล เอ อีกแล้วเหรอ ไอคนที่ชื่อ พี แอล เอ เนี่ยมันมันเป็นคนที่เล่นแบบว่ามึนๆจากตาที่แล้วนะครับ คือเหมือนกับว่าเล่นไม่เป็นนะครับ ซึ่งมันขัดกับตัวละครที่เขามีมาก คือเขามีโอเปอเรเตอร์ที่ที่ที่แบบว่ามาสู่ท้ายๆแล้วอะแต่การเล่นของเขานี่เหมือนเหมือนเหมือนแบบคนเพิ่งหัดเล่นนะครับ แล้วมันก็ทำให้ผมหัวร้อนไม่น้อยเลยในตาที่แล้วเนี่ย แล้วไอเนี่ยไอตัว toxic เนี่ยที่มันแบบไม่ได้เกี่ยวอะไรกับมันนะครับ มันก็พิมพ์ขึ้นมาว่า noob นะครับ ซึ่งไอ้คำเนี้ยมันแปลว่ามัน noob เออ มันแปลว่ามันกากนะครับ ซึ่ง noob เนี่ยมันเป็นคำป่วน ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่ามันเป็นคำป่วนนะครับ คือถ้าถ้าจะว่าพิมพ์ว่าโง่เนี่ยคือ stupid ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดเป็นคำที่แบบว่าโง่นี่คือ stupid อย่างเบานะ แต่ถ้าเกิดไปเจอคำที่แบบว่า idiot หรือ dumb แบบเนี้ย คืออันนี้คือโง่จริงนะครับ คือแบบว่าโดนโดนเหยียดเลย โดนแบบโดนบูลลี่เลยนะครับ ซึ่งมันพิมพ์คำนี้มานะครับ ก็ไปตามดูกันต่อนะครับว่ามันจะทำอะไรต่อนะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะ toxic นะครับ ผมก็ยัง heal ให้เขานะครับ นี่ผมก็เล่นเป็นปกติ คือผมไม่ได้สนใจนะครับ ตอนแรกผมคิดว่าเขาอาจจะพิมพ์แบบว่า noob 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 อย่างเงี้ยแบบคือติดป่วนติดปั่นอยู่แล้วนะ แต่ก็แปลกดีไม่เคยเจอนะ ปกติจะเจอทีมตรงข้ามทำนะ แต่นี่เป็นทีมเราเอง และเราไม่เคยมีเรื่องไม่เคยเจอไม่อะไรกับเขาด้วยนะครับ อยู่ดีเขาก็พิมพ์แบบเนี้ย noob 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 นะคุณผู้ชมก็ลองติดตามดูต่อนะว่าจะเป็นยังไงต่อ
เหี้ยเพื่อนปิดแฮตกูไอ้สัตว์
Five seconds to insertion.
เอา
Op four has located a bomb.
กูไม่มีมุมเล่นละ
Be ready for hostile action.
ใครแม่งปิดแฮทอะไอ้เหี้ย
โอเล็ก
โอเล็ก
โอเล็กควรเหลือที่ไว้เจาะเล่นเองไม่ใช่เหรอวะ
เออ
เข้ามาแล้วไอ้สัตว์
เข้าไหนบี
เอ็ดเอ็ดใช่ เข้าซ้ายแล้วเข้าซ้ายแล้ว
ไอ้เหี้ยอะไรมึงเนี่ยไอ้สัตว์
ก็นั่นแหละครับ หลังจากที่จบแมตช์นะครับ อ่า คุณผู้ชมจะได้เห็นในส่วนของครั้งแรกนะครับ ที่ผมถามว่าใครแบนบิทนะครับ แทนที่จะแบนบาว่าเนาะ เพราะว่าบาว่าหลุดแบนนะครับ ก็จะมีคนที่ตอบมาก็คือ Toxic นะครับ ตอบมาว่าโง่นะครับ อ่ะ ทีนี้เนี่ยเห็นไหม ผมรอบสองถามว่าใครปิด hatch นะครับ เขาก็ตอบมาอีกแล้วว่าโง่ เห็นไหม คือเขาแบบเหมือนจะเหมือนเหมือนปั่นอย่างเดียวเลยนะครับ ผมก็เลยไม่รู้จะทำยังไงนะ ก็เลยได้แต่เออปล่อยไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ตรงนี้นะครับก็เหมือนจะไป roam ไปเล่นข้างนอกกันจนตายนะครับ แล้วทิ้งผมเฝ้า site นะครับ จนสังเกตว่าตอนแรกเนี่ยผมเสียเหลี่ยมให้กับ อี เจ Nomad นะครับ ผมเลยนะครับอ่าพยายามตั้งรับนะ คือถ่วงเวลาให้ได้นานที่สุด แล้วก็เพราะว่า defuser เนี่ย drop อยู่ข้างล่างนะครับ แล้วมันเนี่ยก็พิมพ์มาบอกว่า defuser นะครับ ก็คือมันพยายามสอนผมอะว่าเออให้ให้อยู่ตรง defuser ไว้นะ ผมก็ตอนนั้นก็เอะใจว่าเอ๊ะแล้วทำไมมึงไม่อยู่แต่แรก มึงจะไปเล่น roam แล้วทิ้งกูทำไมนึกออกไหมเนี่ยผมก็พยายามดู defuse ให้มันนะครับ แต่ว่าผมก็ต้องซ่อนตัวด้วยนึกออกไหมแล้วทีนี้นะครับพอหลังจากที่ผมเก็บมันได้เนี่ย ผมก็ไม่ไหวแล้ว ผมก็เลยลองพิมพ์ไปว่านับบ้างนะครับ nub นะเออแล้วอยากคืออยากจะรู้นะว่าคืออะไรเห็นพิมพ์จังเลยสองสามรอบแล้วนะครับหลังจากที่ผมพิมพ์คำนี้ไปเนี่ย ความเขาเรียกว่าอะไร toxic ทั้งหลายก็บังเกิดครับ หลังจากนั้นนะครับมันก็บอกว่าตัวเองเนี่ยได้ได้เป็นเป็นที่หนึ่งนะครับแล้วผมเนี่ยเป็นที่สามมันก็บอกว่าต้องเป็นคนอินเดียแน่ๆเลย ผมก็เลยเฮ้ยไอ้นี่มันเหยียดว่ะผมก็เลยรู้สึกว่าเออที่สามแล้วแล้วมันทำไมผมก็พยายามต่อปากต่อคำนะครับแล้วผมก็สวนว่าเออมึงเนี่ยน่าจะเป็นคนจีนแน่ๆนะครับอ่าเห็นไหม this must be India นะผมก็เออแล้วมึงน่าจะเป็นคนจีนมันก็ยังต่อปากต่อคำว่าผิดแล้วเดาใหม่อะไรอย่างงี้ผมก็บอกว่าเออกูกูไม่เดาหรอก ก็เลยบอกว่าไปบอกตัวเองกันนะว่าเองว่าตัวเองอ่ะก็ก็โง่นะครับก็แบบก็กากอะไรอย่างงี้แล้วมันก็แล้วมันก็บอกให้ผมเนี่ยส่องกระจกดูนะว่าว่าใครกันแน่ที่ที่มันแบบว่าที่มัน noob อ่ะเออ คือตอนนี้มันก็เล่นเล่นเล่นแง่ในเรื่องของตำแหน่งผมตลอดนะแบบว่าแบบถ้าพิมพ์ว่าที่สามเว้ยที่สาม สาม อาร์ ดี อะไรเงี้ยสาม อาร์ ดี flag อะไรประมาณนี้นะครับเออแต่กลับมาที่แมตช์นั้นนะครับตอนนี้เราก็ตายกันหมดนะครับก็เหลือมันคนเดียวนะ เปิดไมค์กวนมาเลยแบบถามว่าเออมึงจะทำไงวะในเมื่อเหลือมึงแค่คนเดียวอะไรแบบเนี้ยมันก็แฮกแฮกอาร์เมสโตได้นะเพราะว่าบาว่าหลุดแบนที่ผมบอกเนาะมันก็แฮกหมดแล้วมันก็เขาเรียกว่าอะไรอะพยายามที่จะแบบว่าเล่นแบบคือเนี่ยก็เล่นโอเคนะพยายามเล่นเล่นตึงพยายามแบบว่าเออโชว์อะไรอย่างงี้ก็เป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าถ้าชนะเราจะได้ชนะด้วยนึกออกไหมมันไม่เล่นเป็นทีมนะครับแต่ตอนนี้ก็คือเหลือมันคนเดียวนะ แล้วก็ เจเกอร์ก็ยิงกล้องมันทิ้งนะครับอ่ะยิง gadget ทิ้งทีนี้มันก็ไม่เหลืออะไรเล่นครับมันก็เลยมาขึ้นหน้าต่างตรงนี้นะ ซึ่งเป็นช็อตที่ผมนะเปิดไมค์ถามว่าเออมึงจะทำยังไงวะตอนนี้เหลือมึงคนเดียวแล้วอะแบกโชว์หน่อยอะไรแบบนี้นะครับแล้วสิ่งที่มันเป็นก็คือ
ว่าบึกหัวแตกไอ้เหี้ยกูจะพิมพ์ก่อนเลย L L ไอ้สัตว์
Ten seconds.
What you gonna do boy นี่เดี๋ยวลูกศร
Five seconds left. Op four eliminated all friendlies.
<laughs>
เห็นมันพูดนะครับว่ามันเป็นที่หนึ่งนะผมก็เลยแซวไปแล้วที่หนึ่งตายอย่างหมาเลยนะเอออันนี้ผมผมพิมพ์พิมพ์ผิดด้วยเพราะว่าตอนนั้นก็โลกเหมือนกันนะครับเออแล้วแบบผมก็แบบว่าเริ่มเล่นคำที่แบบแรงขึ้นแล้วเพราะว่าผมก็เรื่องศัพท์ผมก็พอรู้อย่างเช่นคำว่า don't cry baby อย่างเงี้ยเออคำ suck your mom tits นะครับเออแบบมาดูดนมแม่สิอะไรแบบนี้ก็คือเริ่มเล่นแม่แล้วแล้วคือต่างชาตินี่ผมว่ามันก็น่าจะแรงสำหรับเขาอยู่นะครับผมก็แบบว่าก็พิมพ์ก็แบบพยายามเริ่มแบบเริ่มปั่นเริ่ม toxic เองแล้วเพราะว่าผมรู้สึกว่าเจอเจอ toxic แล้วก็ต้องเจอด้วยนะผมก็ปั่นยับเลยครับ
Seconds. Friendly, last operator standing. We have been
คุณผู้ชมไม่ต้องสืบเลยครับพอหลังจากที่ผมตายเนี่ยผมก็รีบพิมพ์ดักไว้ก่อนเลยว่าเออ don't cry baby นะครับคือเหมือนกับเนี่ยเห็นไหมมันมันรีบพิมพ์เลยคือผมรู้อยู่แล้วว่าว่าเราตายเนี่ยมันรอซ้ำนะครับมันพิมพ์ oh my god มานะผมว่าเออ don't cry baby เออนะเนี่ย suck suck your mom tits นะครับคือตอนนี้คือคือพิมพ์ลนลนจนพิมพ์ไม่ถูกพูดอย่างนี้ดีกว่าแต่แต่แต่รู้ความสมองคือรู้ความหมายนะแล้วแบบมันก็ถามว่าเออมึงตาบอดหรือเป็นใบ้อะเห็นเห็นกูร้องไห้เนี่ยอะไรแบบเนี้ยให้ลองลองนึกถึงไอ้ตอนที่ตอนที่มึงแบบว่ากระโดดเข้าหน้าต่างแล้วตายยังกับหมาดูนะครับ <laughs> คือมันเหมือนว่าเป็นแผลมันนะหลังจากที่ผมพิมพ์พิมพ์อย่างนี้ไปเนี่ยคือมันก็เงียบนะครับมันก็เงียบแล้วมันก็เล่นปกติเว้ยเออคือแบบเออรู้สึกว่าโอเคกูรู้สึกดีแล้วที่กูได้ต่อปากต่อคำอะดีกว่าแบบทนหัวร้อนอยู่ให้เราโดนอยู่ฝ่ายเดียวนะครับเออเนี่ยผมก็บอกว่าเออ thinking about you jumping on on the window นะครับแล้วก็ to die like a dog นะครับเออ to die like a dog baby อย่างเงี้ยเออก็คือจี้จี้ปมมันอีกนะคือช็อตนั้นมันโชว์กำลังโชว์พาวอยู่ไงแล้วก็ L L อ่ะตามนั้นไปนะครับทีนี้ใกล้สู่ช่วงจุดพลิกเกมแล้วนะผมก็เลยบอกว่าเออ I will let them win นะครับคือตอนนั้นแบบผมแบบปล่อยแล้วเออกูกูกูยอมเสียแรงก็ได้แบบดัดนิสัยมึงอะนะครับแต่ แต่ทีนี้เนี่ยผมก็เลยรู้สึกว่าเออเรามากับเพื่อนนะครับเราไม่อยากให้เพื่อนเนี่ยต้องแบกรับความรู้สึกตรงนี้ด้วยนะครับคือผมรู้สึกว่าวุฒิภาวะต้องมาเหนือกว่าอารมณ์นะครับคือเราปั่นเราเล่นได้ผมก็เลยโอเคก็เผื่อใจไว้แล้วแหละว่าจะต้องแพ้แต่ก็ยังสู้ไม่พักแต่ปากคือแค่แกล้งมันเฉยๆว่ากูจะพักแล้วอะไรแบบนี้นะครับจะเลิกสู้แล้วจะแจกเออหลังจากนั้นมานะครับก็มีการต่อล้อต่อเถียงล้อกันไปล้อกันมานะครับมันก็โดนคาเวล่าล้วงหลังตายนะครับผมก็แซวมันนะว่าเออโดนยิงโดนคาเวล่ายิงเหรออะไรแบบนี้นะครับแล้วแบบผมก็ ถามนะครับเออผมก็บอกว่าเออเดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะแบบว่าจะจะจะปล่อยให้แพ้แล้วอะไรแบบเนี้ยแล้วแบบเพราะว่าเรามากับเพื่อนนะครับก็คือเดี๋ยวจะบอกให้เพื่อนแจกด้วยมันก็บอกว่าเออมันก็มากับเพื่อนนะแล้ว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 ผมว่าเป็นใครผมว่าเออผมเป็นใครไม่ไม่สำคัญหรอกไปถามแม่มึงดูนะครับเออผมก็เล่นแม่ไปเลยนะแล้วคือจังหวะนี้มันเป็นช็อตที่ผมมาปล่อยไม่ได้จริงๆนะผมก็ก็คือแบบพยายามแบบเออเล่นไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยมันก็เจาะห้องมาเพราะแบบมันก็ไม่ได้ reinforce กันอะไรแบบเนี้ยเออผมก็แบบว่า สุดท้ายแล้วผมคิดว่าเออมันปล่อยไม่ได้นะครับอ่ะก็ไปรับชมนะครับ
มันบุกทางไหน
บันได
มันก็ถามผมนะครับว่าอ้าวไหนบอกจะแจกแล้วแล้วยิงมันทำไมนะครับผมก็บอกว่ามันขึ้นอยู่กับมึงนะครับก็คือประมาณว่าถ้ามึงยังไม่เลิก toxic เนี่ยกูก็จะปล่อยแบบนี้แหละ นะครับมันก็บอกว่างั้นก็แพ้ไปเลยนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าไม่อะตอนนี้คือผมเปลี่ยนความคิดแล้วนะอยู่อยู่ในจุดที่วุฒิภาวะผมเหนือกว่าอารมณ์แล้วในตอนแรกนะผมก็เลยรู้สึกว่าโอเคกูตั้งใจเล่น
เจาะแล้วเจาะแล้วปิงห้า อยู่ใน site อยู่ใน site
Friendly, last operator standing.
เชีย
โอเคเข้า site แล้วสองตัวเลย
Op four, last operator standing.
ทุบก็อยู่นั่นแหละ
เข้ามายังวะเห็นกล้องปะ
ไม่ไม่มันทุบกล้องทิ้งหมดเลย
Down to fifteen seconds. Time expires in ten seconds. Five seconds remaining.
อะ
The bomb defuser has been successfully deployed.
แม่งแผน ห้องไหนวะไอ้เหี้ย
อะ โอเค
Defuser located. Protect the bombs. Disable the defuser.
Say sorry มาก่อนไอ้สัตว์ ไม่นั้นกูไม่ deny นะ Say sorry มาไอ้เหี้ย
มึงบอกว่าไม่วะ
ไม่เป็นไรไอ้สัตว์กูทำเพื่อทีมไอ้เหี้ย ปล่อย แพ้จริงด้วยนะไอ้เหี้ย
Bomb defuser has been disabled. Mission successful.
ไม่เป็นไรอย่างนั้นนะกูก็มีเรื่อง เอ็ม วัน เอส ที now
สกอร์มึงพอๆกับมันแต่ติดมึงเยอะกว่าวัดด้วย
อืม
คะแนนนำโคตรไกล
ก็หลังจากที่เจอผมเทคโอเวอร์ขึ้นที่หนึ่งไปได้นะครับ เพราะว่าความมานะบากบั่นของผมแล้วก็คิดถึงเพื่อนร่วมทีมไว้นะครับ ที่ต้องสละเวลามาเล่นด้วยเนี่ย คือมันตอนนั้นความรู้สึกหลายอย่างตีในหัวผมไปหมดนะครับ จริงๆแล้วผมเป็นคนอ่อนแอด้วยซ้ำนะครับกับเรื่องพวกนี้นะ เป็นคน sensitive นะครับ มันเลยทำให้เราฉุกคิดถึงวุฒิภาวะมากกว่าอารมณ์นะครับ อันนี้ผมย้ำเสมอนะครับ แล้วผมจะไม่ให้อารมณ์เนี่ยครอบงำตัวเองเป็นอันขาดนะครับ เพราะเดี๋ยวมันจะเสียบรรยากาศทั้งเพื่อนร่วมทีมทั้งเรานะ ผมก็พยายามที่จะสู้เต็มที่นะครับ ถึงแม้ว่าทีมเราจะออกไปแล้วหนึ่งคนนะครับ เพราะว่า <laughs> คงจะทนกับพฤติกรรมไม่ไหว อาจจะทนกับไม่ไหวกับผมที่ไปต่อปากต่อคำมันด้วยนะครับ เออ ทีนี้เนี่ยหลังจากแมตช์นั้นที่ผมได้พิสูจหรือโชว์ไปเนี่ยว่าเออแบบเราแม่งเหนือ เราแบบกูเหนือกว่านายอ่ะ เออเนี่ยเจมอสเข้าใจปะนะครับเนี่ยอันนี้มันนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันมันพยายามพิมพ์หรืองงอะไรอยู่ แต่คือตอนนี้แชทมันกับไมค์โดนโดนปิดไปแล้วนะครับ มันน่าจะมีคน report กันเยอะนะครับ มันเล่นตอนนี้มันเล่นแบบว่าสูญเสียความเป็นตัวเองนะ จริงๆมันเล่นเก่งนะครับ ตอนนี้คือมันรอเราเข้านะครับ อ่า ตอนนี้เพื่อนผมเล่นเป็นมอนเทสนะครับ พี่ผมเล่นเป็นมอนเทสเนาะ มันมันรอเข้านะครับ แบบว่ารอเข้าหลังจากปกติเดมอสปกติเวลามันเล่นมันจะวิ่งนำเลยนะแบบโชว์พาวเลยตอนแรกที่มันเล่นเนี่ย เออแบบไปไปตายก็ไม่เป็นไร มันก็ยังโชว์พาวแต่คือตอนนี้มันระวังมากขึ้นนะครับ แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่คนที่แบบว่าเก่งอีกต่อไปแล้วนะครับ เพราะตอนนี้โดนเทคโอเวอร์ไปแล้วนะครับ มัน feel feel เหมือนกับตัวละครในอนิเมะที่โดนโดนแย่งพลังบางอย่างไปนะครับ แล้วก็เหวอแดกไปเลยอ่ะ เออเหวอแดกกันทำอะไรไม่ได้จากตัวเก่งกลายเป็นตัวกากไปเลยนะครับเพราะช่วงเหวออยู่นะครับ ผมก็เลยพยายามเล่นเล่นอยู่สักพักนะครับเนี่ยผมก็ยิงผึ้งดักนะครับ เออ แล้วเดี๋ยวดูนะครับว่าแมตช์เนี้ยผมผมกับทีมพูดอย่างนี้ได้ว่าผมกับทีมชนะโดยที่ไม่มีมันได้ยังไงนะครับ
อ่ะเล่นกับเดมอสไปก่อนแล้วกันผมเข้าไปไปปนไม่ได้ แต่เดี๋ยวผมจะยิงพึ่งเข้าไปก่อน
เล่นยากอยู่ยากอยู่
ต้องไปล้วงมันจากในลิฟต์ว่ะ ผมกำลังมุ่งไปลิฟต์นะ ต้องล้วงมันจากข้างหลังตัวหนึ่งเฮียไม่นั้นมันเดินลำบาก อึดไว้อึดไว้อึดไว้
อยู่นี่อยู่นี่
Four last operator.
หลังแตกนะ เฮ้ยอยู่ห้องธนาคารเจาะเข้ามาแพนเลยมันอยู่ห้องธนาคารกับผมแพนเลยแพนเลยมันไปไม่ถึงพี่ แพนเลยแพนเลย
Defuser is online and active.
สวย เฝ้าดีๆนะ โอเค
One friendly op.
มันเลือดโลแล้วผมตายแล้วกำลังวิ่งไปหาพี่นะ หลังมันมาได้ป่ะระวังนะ มายิงมันยิงมันสวยว้าวมันได้อย่างงี้
ไอ้เหี้ยเห็นขา
เฮ้ยแล้วแม่งออกเกมเลย ไอ้เหี้ย toxic อ่ะกูที่หนึ่งเว้ยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยให้มันรู้ซะบ้างไอ้สัตว์
กลัวไงกลัวโดนสวนไงไอ้เหี้ย
เจ็บมา
เล่นโง่
ไอ้สัตว์
เขาเข้าไม่ได้สักทีเว้ยแล้วมึงรู้ไหมมันทำไง แม่งวิ่งเข้าไปเลยเว้ย
เหี้ยง่าวไม่ไหวไอ้สัตว์
กูกดไลค์ให้ไลออนด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวกูกด quick match กูไปเจอแม่งอีกว่าเดี๋ยวแม่งไปเกรียนใน quick match เปล่าโมโหพวกเราไปเกรียนต่อใน quick match
ก็เรื่องของแม่งอะแม่งก็โดนแบนแชทไปแล้วอะไม่รู้โดนนานแค่ไหนด้วย
อืม